สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสั่งทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ มีมายั่วอีกแล้ว ยั่วน้ำลายอีกแล้วค่ะ แซ่บ แซ่บตั้งแต่ เลดิสสดๆจากภูทับเบิก ตอนตำพริกกระเทียมแล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลชูรสนะคะลงไปคลุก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  รสชาติจะ ถ้ากินสดจะคล้ายๆหัวไชเท้า ขออนุญาตกินมือเหมือนเดิมเนาะกินส้มตำ จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ รสชาติจะ ถ้ากินสดจะคล้ายๆหัวไชเท้า ก็เคยอย่างนี้ เดิมยอดแคมัน อันนี้ไม่มีชะอม อันนี้ไม่มีชะอม สวัสดีค่ะ ดอกอัญชันกินทุกวันวันละ 4-5 ดอก ไข่ต้ม จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ ตอนตำพริกกระเทียมแล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลชูรสนะคะลงไปคลุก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  ก็เคยอย่างนี้ ไข่ต้ม จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ เหมือนเดิมยอดแคมันมัน อันนี้ไม่มีชะอม อันนี้ไม่มีชะอม เหมือนสวัสดีค่ะ เดิมยอดแคมันมัน อันนี้ไม่มีชะอม อันนี้ไม่มีชะอม จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ แต่กินต่อ ขออภัยนะคะ ขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชม เลดี้สดๆจากภูทับเบิก ดอกอัญชันกินทุกวันวันละ 4-5 ดอก เดิมยอดแคมันมัน อันนี้ไม่มีชะอม อันนี้ไม่มีชะอม สวัสดีค่ะ จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ แซ่บ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ จบคลิป จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ ไข่ต้ม ไหลก่อนนะคะ หมูยอ หมูยอใหม่ๆ มันก็ลาบส้มตำน้ำพริกได้หมดค่ะ มันก็เอาไป ทำน้ำซุปทำน้ำแกงจืดให้เด็กๆประมาณนะกันไปแล้วค่ะ แล้วก็มะเขือเทศลืมเรื่องมะเขือเทศอีกนะคะ แซ่บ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 นะคะได้เวลาไม่พูดมาก น้ำลายจะ ดอกอัญชันกินทุกวันวันละ 4-5 ดอก มันก็ลาบส้มตำน้ำพริกได้หมดค่ะ มันก็เอาไป ทำน้ำซุปทำน้ำแกงจืดให้เด็กๆประมาณนะ ขาดไม่ได้ จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ สวัสดีค่ะ กันไปแล้วค่ะ แล้วก็มะเขือเทศลืมเรื่องมะเขือเทศอีกนะคะ แซ่บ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 นะคะได้เวลาไม่พูดมาก น้ำลายจะ ไข่ต้ม เลดิสสดๆจากภูทับเบิก เลดิสสดๆจากภูทับเบิก ก็เคยอย่างนี้ ตอนตำพริกกระเทียมแล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลชูรสนะคะลงไปคลุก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  ขออนุญาตกินมือเหมือนเดิมเนาะกินส้มตำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสั่งทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ มีมายั่วอีกแล้วยั่วน้ำลายอีกแล้วค่ะแซ่บ แซ่บตั้งแต่ จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ โป๊อีกแล้ว <laughs> กินไปโชว์ไป จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสั่งทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ มีมายั่วอีกแล้วยั่วน้ำลายอีกแล้วค่ะแซ่บ แซ่บตั้งแต่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสั่งทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ มีมายั่วอีกแล้วยั่วน้ำลายอีกแล้วค่ะแซ่บ แซ่บตั้งแต่ จะมีความเผ็ดนิดนึง อร่อยกรอบ ขออนุญาตกินมือเหมือนเดิมเนาะกินส้มตำแล้วไหลก่อนนะคะ หมูยอ หมูยอใหม่ๆ ไข่ต้ม